สวัสดีป้าลุง ลุงป้า อาหารแลงพี่น้องจ้า แต่ว่า <laughs> กินไปแล้วยกหนึ่ง ทีมเงินกินไปแล้ว
คือเก่า สองเทื่อกินมื้อนี้ บ่แม่นสองเทื่อกิน กินคนละเทื่อ แต่สองเทื่อ เออ สองเทื่อกินเนาะ ข้าวป้ากับลุงน่ะ
สองทีม ว่าสองทีมเสีย
สองทีมเนาะ
บ่แม่นสองเทื่อแล้ว เฮาบ่ทันได้กินเนี่ย
เออ สองทีม
สุกแล้วเฮ้ย
ข้าวลุงนะเพิ่นกิน ข้าวป้านะอิหยัง
น้องวาย
น้องควายพี่น้อง บัดนี้เป็นเฮา ปิ้งปลา ตำแตงแล้วก็นี่ บ่าวมีเพิ่นเอามา
เออ แกงใส่หมูแดงมันก็คักแล้วเนาะเฮ้ย
อ่อมขี้เหล็กใส่
โอ้ย
ไข่มดแดง
เอาไปผูกกัน
แล้วก็น่าสิมีหนังนำ
หนังนำบ่
แม่น
แค่นี้
กำลัง ตำหมากแตงก่อนพี่น้อง
คนมักคั่วนะจ๊ะเนาะ
แม่น ช่วงนี้สัญญาณบ่ดี วิวก็บ่ดีด้วย มาเด้อพี่น้อง แล้วเรียบร้อย
อากาศร้อนเนาะ
อากาศร้อน
กินข้าวแลงพี่น้อง ปิ้งปลาตำแตง แกงขี้เหล็ก ไข่มดแดง เอา
โอ้ ฟาดกันขนาดเลย ปิ้งปลาตำแตง แกงขี้เหล็ก ใส่ไข่มดแดง
อ่ะ สรุปแล้วมีแต่คนวิไปกินข้าวแลงลดหุ่นวะ ข้าวยังเต็มซองปี๊บคือเก่า
ช่วงนี้ไผก็กินข้าวบ่แซ่บเนาะ
มันอากาศร้อน
จักสิกินหยังพี่น้องเอ้ย
อากาศร้อนใบไม้หล่น
กินข้าวบ่แซ่บ
คนก็อยากหล่นเนาะ
ขนาดเข้าห้านอาหารยังกินบ่แซ่บ <laughs> จักสิกินหยัง
ว่าไงลูก
สั่งอิหยังมาก็กินบ่แซ่บ
ขนาดว่าอาหารหลายบ่เปลี่ยน ถือว่าเปลี่ยนคนเฮ็ดแล้วนะฮะ
พี่น้อง แกงขี้เหล็ก โอ้ย แมงไหม้หัว
เจ้าน่ะบ่กินติหนู
แกงขี้เหล็กแซ่บเด้อ ใส่ไข่มดแดง
ใส่หนังนำบ่จ้ะ มีหนังนำบ่
นี่บ่
กินอยู่ฝั่งหมูแดงนะอีอัน
บ่กินบ่มิน
อ่อมใส่ไข่มดแดงแล้วก็ใส่อันน่ะ
ใส่หนังพร้อมบ่
บัวผักบัว บ่ใบผักบัวนำแน่เนาะ
จักหนังให้อีหยัง หนัง ใส่หนัง
หนัง
ข่อยเบิ่งก็คือมีหนัง
ใส่หนังควายพร้อม
เอากินแจง อยากนอนแล้ว
นี่แกงสุก
ปลาเพียบ่เนี่ย
บ่แม่น นี่ปลาเพีย
เพีย เพียนั่งรถบ่
เผ็ดลูก
บ่ได้เผ็ดนะ หมากพริกมันบ่เผ็ด
เอามา บ่กินบ่ กินแต่ถุงนี้
เอาให้แล้ว บ่เป็นหยังดอก
เดี๋ยวนี้ ให้ป้าดำกินนำติลูก
กินโลด
ดำมา
โห ยังอยู่ครึ่งหนึ่งอยู่พุ้น
ลุงเงียบกินบ่เบิดซั่นบ่ อันนี้มาทอด มาทอด
สดกินพี่น้อง จักหน่อยมันสิบ่หมด
กินหยังก็บ่เบิด เหลือถ้วยเก่าพอมื้ออื่นแล้วก็ถิ่ม อันใหม่
กินอิหยังบ่เคยเบิด
เรื่องมันก็บ่ได้หลายเนาะ
ช่วงนี้ดูใบไม้หล่น คนมันก็
กินข้าวบ่แซ่บ
หล่นจากหล่น
เขาทราบผู้เฒ่าผู้เฒ่าเนาะ ช่วงใบไม้หล่นนี่กินข้าวบ่แซ่บ มันอากาศมันฮ้อนโพด ฮ้อน
เริ่มอากาศฮ้อนแล้ว
ฮ้อนก็คือเว้ย เล่งแต่น้ำได้บัดนี้
นั่นแหละจังกินข้าวบ่แซ่บนะ มันอิ่มน้ำ บ้านนี้ต้องใช้สิบ่มีหนาวแล้วเนี่ย
นี่หนาวแล้วบ่จังได้บัดนี้
ย่านฮ้อนเลยเนาะ เดือน 3 เนี่ยบ่หนาวอยู่
ปีแล้วนี่หนาวจนบ่มีเดือน 4 เดือน 5 มีแต่หนาวลวด
สดกินแล้วนะ บ่ต้อง
มันบ่แม่นแนวสด แนวคู่
แม่นเอานี่ อิหยังมันก็สิเหลืออยู่เด้
กินง่ายขนาดปลาเพีย
มันแซ่บบ่ล่ะ
แซ่บเนาะ โอ้ย เจ้าบ่จ้ำเป็นหยังคือบ่คู่เอา ย่านแต่มันถือ
สดๆ โอ้ เอาแต่หมากแตงให้ทำแนวใหม่ครับ ก็เหลือครึ่งก็แม่
อันนั้นมักปีหน้าแล้วปลูก
ถ้ามักยังปลูกง่ายเนาะ
เออ ไผมักอะหยังก็ปลูกอันนั้นแล้วเว้ากัน
เธอเว้าเอง
เออ ไผมักหยังก็ปลูกอันนั้น ไผมักแตงจริงก็ปลูกหมากแตงจริง
บ่สิมักแตงปลูกหมากแตง
บ่สิมักหมากแตงปลอมก็ปลูกหมากแตงปลอม จริงมักกิน กินอย่างเดียวบ่มีปลูกหยัง โอเคบ่ล่ะ โอเคอยู่
ขอบคุณค่ะ อยากเอาอย่างป้า
มึงกินหน่อยดิสะ กินผักขี้เหล็ก ปลูกผักขี้เหล็ก
กินปลาหนึ่ง
เลี้ยงปลาพร้อม
เลี้ยงปลานี่สิง่ายอยู่ดอก หนองก็มี ไปปล่อยมาอยู่ที่
แม่อยากกินผักกะเดา
จักหน่อยผักจอกมันขยายนี่กับปลากะสิใหญ่อยู่ดอก
ผักจอกเลย
งองแล้ว
นี่ดอก
แม่อยากกินผักกะเดาจากดิ
ผักกะเดาจ้ะ
ไผอยากกินผักกะเดานะ
อยากกิน
ขมๆ นำไปกินได้เด้
อยากกินผักกะเดา เห็นบ่ ข้างคันหนองของทางใต้นะ มันก็เป็นดอกอยู่ ปลูกในหนอง
กินน้ำสองเทื่อนะ
ในหนองนี่ก็คือว่าสิลองมาซิมเบิ่ง บ่ได้เอา มันหวานหรือมันขม
ผักกะเดาก็เริ่มจะเบิดแล้ว บานเบิดแล้ว
มันเป็นดอกมันละ มันสิเป็นหมากมันละ
บานนี้กะผู้อยากกินก็เอาใบอ่อนนั้นมาลวก
มาลวกมาเผาไฟเนาะ
มีแต่อีแม่ดอก มันเด็ดดอกเลย ไปเอาใบมันมาลวกกิน
เขาเจ้าอันกินกับแกงใหม่เขาเจ้าเผา
ใส่แล้วมันสิหอม
ใบแก่ๆ นี่แหละเขาเจ้าเผา
ที่จะหยำได้
ชุบๆ จะขี้เถ้า
มันจะเป็นหยัง เผามันก็กรอบ
เจ้าบ่เห็น
แล้วก็หุกิน หุกิน
เห็นแล้วนะ เห็นแต่แล้วมันบ่ขม
เขาบอกว่าลวกแล้วใส่ช่องฟรีซไว้ ยามกินแล้วมาแช่น้ำ ดอกผักกะเดานั่นแหละ
มันจึงบ่ขมบ่
เก็บไว้กินได้เนาะ
อันนั้นคนเพราะว่าลวกแล้วตากแห้งไว้
ตากแห้งเอาแม่นั่น บ่ค่อยไปกิน มันเหนียวหยาบ ยามมากินเนาะ มาแช่น้ำ
อันนั้นหนูตัวน่ะ
โพดเนาะ
ผู้ครึ่งหนึ่งอยู่จานพุ้น
กินหมด
เอาไหมล่ะ เอามาฝากข่อยอีกเด้อ บอกอ่ะ
นั่นเด้น่ะ นะจานน่ะ
ใส่ไปมันเพิ่งครึ่งเลย นี่ก็กวดอิ่ม เอามากินเด้อน้ำเจ้าในเนาะนะ น้ำทำไม
น้ำหอมจังเด้
น้ำหอม
ตั้งอยู่ครัวเว้ย
ปาไปลูก
โอ้ย อยากกินปวด
มาขอสิใช้อันทางนี้ให้ ไปบ่
บอกน้ำพลอยเขาได้
โอ้ย อยากจะย่างขวดตึกบักอัน
ไปผ่ามันอีกแล้วมันสิได้
โอ้ย
สายหมอก
ขวดตัวเดียวสิไปได้
สายลมสายผ้าไลเซอร์ ไฟเซอร์
ไฟเซอร์
ขวดตัวเดียวสิไปได้ลูกอันสองมื้อสามมื้อ
ลูกอีปุ้ยไฟเซอร์
ไม่ได้ 10 คืน
ลูกอีมุม
ไปได้มื้อละโตโห
ยังวะ
ซีโนแวค
เสียงผ้า
ไฟเซอร์มันฉีดอันวัคซีนนะ
สายลมสายหมอกจะไปเลย สายผ้า ไฟเซอร์ ซื้องัวกับควาย
แซ่บเนาะ มันสิคนละสูตรกับแม่เฒ่าเราอันเฮ็ดเนาะ
แม่เฒ่าเฮ็ดนะตำแบบ ไปไป
ว่าเฮ็ดกะอิ่มแตง เอาดีดู ดูเจ้าดีแดวอ ปีแดวอ ปีเจ้า
พอแล้ว
เจ้า
พอแล้ว เก้า
กินแล้ว ไปเหรอ ไปยัง ไปยัง
ไข่มดแดงกำลังหลาย เขาไปแหย่ ตามตลาดเขาเห็นขายหลาย ไข่ใหญ่แล้ว
แสดงว่ามันฮอดฤดูมันแล้วเนาะ
ฮอดฤดูไข่มดแดงแล้ว
อันนี้เขาเจ้าไปแหย่เองบ่ ไข่ใหญ่เลยเนาะ ราคาแพงเด้อไข่มดแดง
เขาว่าอยู่ไทยกิโลละ 500
คนเนาะ แต่คือว่าทางนั้นนะ มันลางหม่องนะเขาเจ้าเลี้ยงเนาะ เลี้ยงเอา หม่องเขาเจ้าปลูกอันต้นมะม่วงนะ หม่องเขาเจ้าปลูกไร่มะม่วงนะ เขาเอามดแดงไปเลี้ยง
นี่คือกัน ตัวมันไข่ใหญ่เนี่ย คือมันไข่แต่หัวปี หม่องมีน้ำเนาะ หม่องแถวห้วยเนี่ย ไข่ใหญ่
แถวหนองแถวห้วยเนาะ
แถวโคกแถวป่าบ่ทันใหญ่
มันยังเป็นไข่อะนะ ไข่ขาวเปนอยู่
แต่เก่าแถวห้วยเฮานี่ก็ไข่แล้ว
หน้าของห้วยป้านี่เด้เนาะป้าเนาะ
ไปแหย่แล้วบ่ปีนี้อะ
ยัง สิเขาเจ้าอันเขาแม่เฒ่าไปอยู่ใกล้แล้วเขาสิแหย่ เออ เขาเจ้านอนนาเด้
ไผ
ของแม่เฒ่ามาแล้ว มันก็ปลูก เราอันอยู่นาเราปลูกผักปลูกหญ้าเต็มอยู่ เรานะสิแหย่ แต่เก่าในหั้นแหละโหปีที่สุด โอ้ น้ำจะลงคลอง เต็ม แหย่ขาย
แต่บ้านเฮาเขาแหย่เขามาขาย เขาบ่ได้ขายเป็นโล เขาขายเป็นถุง ถุงละ 20 บาท
คู่มื้อนี้เนาะ อิหยังก็บ่ค่อยเฮ็ดเป็นโลแล้วคู่มื้อนี้ ไปโลแล้วมันแพงเกิน
แพงเกิน ขายยาก
ขายยาก
ถุง 20 บาทขายง่าย
ขายง่าย แต่เป็นถุงเนาะขายง่าย คันเป็นโลแล้ว โอ้ บ้านเฮาก็หาเงินยาก โลเท่าไหร่ก็ว่า 200 ถอยยาวล่ะติ
250 แต่บ้านเฮาขาย
อยู่นี่ไหน
โลหนึ่ง
ป๊าดโธ่ ว่า 200 คือว่าเว้าแพงเลย ยังบ่ฮอด ว่าแล้วมันยากกะด้อเพื่อจะได้เนาะ กัดอีก 250 พี่น้องอยู่บ้านเฮา ราคาไข่มดแดง
เอาลงเทพกิโลละ 500
โอ้ เท่าโตเนาะ ก็ถือว่าบ่แพงได้ส่ำน่ะเนาะ มันไกลเด้ คือว่าได้ยินเขาเจ้าว่าเขาสิเปิดประเทศบ่ FC เพิ่นเม้นมา เปิดเมืองบ่หรือเปิดประเทศ เพิ่นว่าวันที่ 1 นี่
เปิดประเทศไทยลาว
ไปมาได้บ่บัดนี้
จัก แค่บอกว่าสิเริ่มเปิด แต่พอฮอดมื้อมันเลยจะว่าปิดอีกบ่จัก
หรือว่าบัดฮอดมื้อนี้แหละขยายอีกบ่
คล้ายๆ คือที่ผ่านมา
แต่เพิ่นนั่นคอมเมนต์ว่าเขยหล่า วันที่ 1 กุมภา เขาจะเปิดประเทศเปิดเมืองว่าซั่น
เห็นแต่เขาเจ้าแชร์กัน จะเปิด
มันความจริง
ชายแดนไทยลาว มันก็แค่เป็น เขาเจ้าวางแผนไว้ซื่อว่าสิเปิด แต่ฮอดมื้อมันก็จักสิเปิดบ่เปิด บางทีก็โควิดมาก็ปิดอีก
คันเปิดก็ดีเด้เนาะ ไปมาสบาย คันเปิดดีมันหากมีแนวไปแนวมาเนาะ แบบว่าแถวตลาดนี่แหละ ตลาดอำเภอนี่ คันย่างไปแบบใกล้ๆ ก็ได้ ลาเลยพี่น้อง ขอบใจทุกคนทุกคนที่เข้ามาเบิ่งช่องเขยหล่า พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี